เพลงเพราะๆของนักร้องหนุ่มมาแรงที่สุดการันตีนะฮะด้วยรายการสุดพิเศษ สุดฮอตสุดฮิตกับการร้องเพลงลูกกรุงนั่นเอง The Golden Song นะฮะซีซั่น2 และตอนนี้ทุกท่านพร้อมแล้ว ต้อนรับกับโตโต้ธนเดช
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับผม สวัสดีด้านบนด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แต่ฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียวแต่เธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันยังไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร มีแต่ทางที่ต้องเสียใจ ไม่เป็นไรหากตอนสุดท้ายเหลือเพียงฉัน แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าวแต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ ฉันยอมสองใจเพราะ รักเธอ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือแล้วก็เสียงกรี๊ดที่มาให้นะครับผม ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก พักหายใจก่อน <laughs> ยังเหลืออีกหลายเพลงก็ขออนุญาตสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนึงครับ ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกสักครั้งนะครับ ผมโตโต้ธนเดชนะครับ จากช่องวัน 31 นะครับ ผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีด้านบนด้วยนะครับผม วันนี้ดีใจมากที่ได้มาเจอกับแฟนๆกาญจนบุรีนะครับ อย่างเมื่อวานก็ไปที่ราชบุรีมาแล้วนะครับ โดยพื้นเพเลยโต้เนี่ยเป็นคนราชบุรีนะครับผม แล้วก็วันนี้ถือได้ มาจังหวัดใกล้เคียงกับบ้านเกิดนะครับ ดีใจมากๆที่ได้มา เป็นคนราชบุรีครับ เป็นคนราชบุรีวันนี้มากาญจนบุรีนะฮะ สำเนียงมันต้องแบบนี้ใช่ไหม <laughs> ดีใจเหมือนแบบได้กลับมาหาพี่ๆน้องๆนะครับ ดีใจมากๆ แล้วก็วันนี้ก็พาแฟนคลับมาหลากหลายสถานที่วันนี้ได้มาพบเจอทุกคนมามอบความสุขให้กับทุกคนวันนี้นะครับผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่บ้าง อาจจะเห็นวบๆแวบๆอยู่บ้างเนาะจากรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่น2นะครับ แล้วก็จากละครเรื่องสิ้นลายโซ่นะครับ ไม่รู้ว่ามีใครได้ดูละครบ้างหรือเปล่านะครับไหนขอเสียงดังๆแฟนๆช่องวัน 31 หน่อยได้ไหมครับ
ขอบคุณมาก น่ารักมาก น่ารักมาก วันนี้ก็ได้มาเจอกัน มอบความสุขให้อีกหลากหลายผลงานเพลงเลยนะครับ บอกเลยว่าวันนี้เต็มที่แล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายให้เราร่วมสนุกกัน แต่ว่าก่อนที่จะไปร่วมกิจกรรมกันนะครับ ก็ต้องอุดหนุนสินค้ากันก่อนนะครับ วันนี้ทั้ง Heavy แล้วก็ Devy นะครับผมก็เห็นแฟนๆ หลายๆคนนะครับ ก็ได้ไปซื้อสินค้ากันมาแล้วนะครับผมเราจะได้ร่วมกิจกรรมกันในตอนหลังนะครับ บอกเลยว่าสินค้ามีคุณภาพแน่นอนนะครับ ช่วยกันอุดหนุนช่วยกันซื้อนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอ่ะวันนี้นอกจากเพลงที่จบไปนะครับกับเพลงสองใจครับเป็นเพลงประกอบละครนะแล้วก็ยังมีอีกหลายเพลงที่เอามาฝาก มีหนึ่งเพลงที่ได้รับคำขอมาค่อนข้างจะเยอะมาก เป็นเพลงที่เพิ่งจะได้ร้องไป รู้เหรอเพลงอะไร ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า แน่ใจ อยากฟังไหมครับ อยากฟังขอเสียงดังๆกับรจนาเอ่ยไปฟังกันครับผมมอบให้ทุกท่านในวันนี้นะครับ